จุดธูปจุดเทียน บอกกล่าวให้เพิ่นไปกินข้าว กินปลานะครับที่เฮาได้แต่งมานะครับเรียนเชิญได้นะครับญาติพี่น้องเฮา สละเม สละเม
เออมันล้างให้เบิดนั่นแม่มันก็มาไผก็มาเบิดนั่น
เรียนเชิญครับพี่น้องนะครับที่ เดินทางมาจากจังหวัดนครพนมนะครับ
ล้างมือดีๆ หน้าตา
ล้างหน้าก่อนนะครับ
เพิ่งน่ะก็ได้ดอก
มาก็ได้ดอกเพราะเป็นวิธี
เพื่อเป็นการ ดู หน้าดูตาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าอีกบ่กี่นาทีนะครับ ร่างอันไร้วิญญาณ นะครับก็จะได้กลับขึ้นสู่ นะครับ ธาตุดินนะครับ
มันแงนเสียงเนี่ยมันแข็งแล้วมันเสียวลงได้
ก็ยังแค่ธาตุดินกับธาตุน้ำแค่นั้นเอง นะครับก็จะถูกไฟ เพลิงที่
เพิ่งน่ะก็ได้ดอก
ได้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ นำสู่ธาตุ นะครับจากที่ธาตุลมนะครับได้จากไป นะครับ ธาตุไฟก็ตามไปนำ นะครับยังแต่ธาตุน้ำกับธาตุดินนะครับที่ยังอยู่ ญาติพี่น้องไปดูหน้าดูตาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับทำการล้างหน้าล้างตา
จะจุดตุ่มๆน้ำอยู่บ่เอามานำอยู่ แต่เขาบ่ได้เอามานำอยู่ เอามาอยู่หน้าวะ
พอแล้วพอแล้ว
มันนั่นอีหยังอีก แน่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  น้องเพิ่นบ่ น้องบ่ว่าหรือจังได๋บ่
ล้างแล้วลงไป ลงไปกินกัน
โอ้ โหเป็นเลย
นี่เพิ่นไปเพิ่น นอนม่วนนั่นแหละเพิ่นรับแหละ
นะครับ ทุกเทื่อนะครับทุกครั้งที่
ยัง
เพิ่นกลับจาก ทำงานนะครับใน กรุงเทพมหานครนะครับ เพิ่นจะ มาทักทายผมอยู่ประจำนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ไกลกันอยู่ติดกัน นะครับมีเทื่อนี้ละนะครับเพิ่นบ่ค่อย
ไม่เป็นไร
บ่มานะครับบ่มาเล่นนำ ทุกเทื่อเพิ่นก็อาจจะพบปะกับพี่กับน้องเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ที่อัธยาศัย นะครับดีนะครับ เป็นมิตรกับพี่กับน้อง บ่ว่าสิเป็นงาน ทางวัดนะครับมีบุญผ้าป่าบุญกฐินนะครับเพิ่นก็ ได้รวบรวมจตุปัจจัยนะครับมารวม ทำบุญนะครับ เพิ่นจะใส่ชื่อนะครับเพิ่นจะใส่ชื่อแม่ใส่ชื่อแม่เฒ่า นะครับในการเฮ็ดบุญนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เพิ่นมานะครับเพิ่นบ่เคยขาด นะครับในการที่จะช่วยเหลือนะครับทางวัดทางบ้านเฮา นะครับแต่ก็ด้วยกรรม ของแต่ละผู้ละคนนะครับมันบ่คือกัน เพิ่นว่าตัมมุนาวัตติโลโกนะครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้นคนเฮานะครับที่จากไปก็บ่คือกัน นะครับถึงแม้ว่าจะจากไปแบบนี้แต่ว่าผลกรรม กรรมดีที่เพิ่นได้สร้างมา ในคราวที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะครับถือว่ามีแต่สร้างแต่กรรมดี ตามที่เคย พบปะกันและก็ได้พูดคุยนะครับ มาอยู่บ้าน ช่วงหนึ่งนะครับก็ รู้สึกว่า ไทบ้านเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดนำนะครับมีบุญมีงานนะครับก็ซอยอยู่ตลอด นะครับก็ถือว่าบุญกรรมเพิ่นมาเท่านี้เฮาก็เฮ็ดจังไดบ่ได้นะครับ พี่น้องเฮาก็ได้ส่ง ร่าง ฮอดแค่เชิงตะกอน นะครับที่จะติดตัวเพิ่นไปก็คือบุญกับบาป นะครับบุญกุศลที่เพิ่นได้สร้างมา เพราะฉะนั้นนะครับให้มาในมื้อนี้ จังไดก็ตามแต่นะครับ ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับคุณลุง ลานพิมพ์ต้นนะครับที่จากไป นะครับให้สู่สุคตินะครับ ก็ยังรอถาหลวงพ่อนะครับพระครูสุขุมทองพาน
ยังหลายคนนั่น
นะครับ จะมาทาง
ไปหน่อยก็ได้
ศาลาฌาปนสถานอีกบ่กี่นาที อาจารย์พี่น้องเฮากะกินน้ำนะครับกินน้ำพักผ่อน ตามอัธยาศัย ช่วงนี้ก็ นั่งมองได้คือยังสิพอนั่งอยู่ดอกนะครับมันก็บ่ค่อยร้อนปานใด ครับกันบนแล้วนะครับก็จะได้ กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป นะครับได้ ทำการล้างหน้า
253 ล่ะ ไม่359บ่นอนาย
น้ำต้องกลับ
953
ต้องกลับ บอกตรงหรอกออกต้องกลับ
เป็นปกตินะครับ คันบ่แม่นพี่น้องผมปานใด ผมก็บ่อยากมายืนในตรงนี้นะครับ มันเว้าหยังหลายบ่ได้นะครับ
เอาตัวนี้ เอาแต่ตัวนี้
มันอย่างคือพ่อใหญ่